สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยแซ่บๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำผัดกะเพรากุ้งสับค่ะเพื่อนๆปกติก็จะเป็นหมูสับนะ วันนี้เราใช้กุ้งสับเลยค่ะ กุ้งขาวนะคะ แกะเปลือกนะคะ เอาหางออกให้หมด เอาเปลือกออกให้หมดด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผ่าหลังค่ะ ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะ พี่กาญจน์ก็จะสาธิตวิธีเอาเส้นดำออกนี่ดึงมานะคะ ออกให้หมดค่ะ เราเอาออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปสับค่ะได้แล้ว1ถ้วยก็ประมาณ300กรัมนะคะ จัดการเลยค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนที่จะสับเนาะ เมื่อหั่นครบ จบกุ้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดการสับได้เลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะ จัดการสับให้ละเอียดนะคะ เวลาเราผัดเนี่ยน้ำแกงหรือว่าน้ำพริกเนี่ยของเราก็จะเข้าเนื้อรับรองเลยค่ะเมนูนี้ พี่กาญจน์บอกได้เลยว่าต้องเบิ้ลข้าว สับเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ จะได้ทำวัตถุดิบตัวอื่นต่อไป ความแหลกความละเอียดก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะเพื่อนๆ กุ้งเขาก็นิ่มอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่างๆกับเพื่อนๆก็ลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆ ก็มีกุ้งสับนะคะ 300 กรัมค่ะ พริกขี้หนูแห้งก็ประมาณ 10 เม็ดนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะ กระเทียม1หัวใหญ่ค่ะ เป็นกระเทียมจีนนะคะ ใบกะเพรา1ถ้วยค่ะ แต่งสีสันด้วยนะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงสักอย่างละเม็ดนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ 1ช้อนชาค่ะ แล้วก็นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1ช้อนชา น้ำมันหอยก็ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสก็ 1ช้อนชา ตัดด้วยน้ำตาลทราย 1ช้อนชานะคะ เครื่องปรุงสามารถลดและเพิ่มเติมได้นะคะ ชิมรสดูก่อน เอารสที่เราชอบค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำนะคะ ผัดกะเพรากุ้งสับของเราก็ครบเรียบร้อยค่ะ จัดการเลยค่ะ เอากระเทียมตำใส่ครกก่อนนะ ตำนะแหลกนิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกขี้หนูแห้งของเราลงไปค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นพริกขี้หนูแห้งนะคะ เราแค่ตำพอแหลกพอนะคะ ไม่ต้องละเอียดค่ะ ประมาณนี้นะคะ จะหนักไปที่กระเทียม เอากระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ สัก 2-3 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อครู่ลงผัดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าพริกขี้หนูอ่ะเขาแห้งเป็นพริกขี้หนูแห้ง เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะคะ ก่อนที่จะอร่อย เราก็ผัดกระเทียมนะคะ ให้สุกหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งสับของเราลงไปค่ะ เอาตะหลิวคุยสับๆสักนิดสักหน่อยให้เขาแตกตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำล้างครกของเราเนี่ยเทใส่ลงไปด้วยค่ะ เพื่อช่วยในการผัดนะคะ เติมน้ำลงไปหน่อย ถ้าเพื่อนๆมีน้ำซุปใช้น้ำซุปก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย บางบ้านเขาจะต้มน้ำซุปไว้เป็นหม้อนะสำหรับทำกับข้าว น้ำซุปก็ใช้ได้ค่ะ อร่อยดีและมีประโยชน์เราก็ใส่เลยค่ะเครื่องปรุงของเรานะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วตามด้วยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ อันนี้เราก็ใส่ทีละเล็กทีละน้อยก่อน ชิมรสให้ตามที่เราชอบถูกอกถูกใจแล้วก็พอนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ตัดความเค็มนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะ ชิมรสดูเอารสที่เราชอบ เครื่องปรุงก็สามารถเพิ่มเติมหรือลดปริมาณได้นะคะ ตัวไหนชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้ว เราก็ใส่พริกอ่อนเขียวแดงที่เราซอยไว้เมื่อครู่ลง ไปผัดนะคะ จะทำให้เกิดสีสันน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ตามด้วยใบกะเพรานะคะ คลุกเคล้าผัดเขาแค่ใบกะเพราสลบพอนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ไข่ดาวสักใบหนึ่ง โอ้โห รับรองค่ะ มันฟิน เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพรากุ้งสับของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ